ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ FC ช่องขุมทรัพย์พญานาคทุกท่านคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำพิธี เนื่องจากวันนี้วันพระนะครับคุณผู้ชม วันพระจะมาทำพิธีขอเลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียน นะครับ อยู่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ วัดแห่งนี้เป็น วัดสร้างใหม่นะครับคุณผู้ชม วัดสร้างใหม่แต่มีของสิ่งดีๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนของตัวเลขนะครับ คุณแม่เขาจะเข้าส่งแล้วก็เอาเลขได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาฝากแฟนๆช่องนะครับ บรรยากาศ ที่จะกำลังทำพิธีที่มองเห็นนี้คือศาลนะครับ คือศาลเจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็มี คล้ายๆกับเป็นตะเคียนหินนะครับ แล้วก็มีพญานาคด้วยนะครับนะวันนี้วันพระใหญ่นะครับ ปู่ให้มาเอาวันนี้นะครับไม่ให้มาเอาวันนี้คือวันพระนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวไหนนะครับ ไปดูด้วยกันนะครับ บรรยากาศเรื่อยๆแล้วก็ไปสอบถามนะครับ ว่าทำพิธีอะไรบ้างวันนี้ แล้วจะได้ตัวเลขตัวไหนเพื่อมาฝากแฟนๆช่องนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ติดตามแอดด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทิศพันธ์ Channel ด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศของภายใน วัดนะครับ เป็นวัดใหม่นะครับ เป็นวัดใหม่ ครับนี่คุณผู้ชมนะครับ ก็เป็นมีศาลมี ทำหลังคาทำ ปูยังดีนะ ครับคุณผู้ชมครับ
นำแม่ย่าโมพุ่น
ผมไปรับมาตั้งแต่แม่ยาโม่ติ
จ้ารับมากับแม่ย่าโม
อ๋อ
ตั้งแต่ปี 2554นู่น
จ้ะ54
อยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นบอกจังซี่ เพิ่นบอก
ครับ
ค่ะ
ไป
พอท่านมาจากเทือนนะ
โชคสมานก็สิมาสร้างมาแปลงให้เพิ่นนี่ล่ะ
อ๋ออันนี้เอายังมาเนี่ยนี่เอา ดอกไม้
เอาดอกไม้
เนี่ยมาบูชาเพิ่นนี่ล่ะ
บูชาเพิ่นแน่อ๋อ
มาไหว้เพิ่นนี่ล่ะ
ก็น้ำเนาะ
มาไหว้เพิ่นจ้า
น้ำ
มื้อนี้วันพระเนาะแม่เนาะ
ดอกไม้
จ้า
วันพระ
ก็เลยสิ
วันพระ
วันพระ
เฮ็ดพิธีขอโชคงวดแรก
อันนี้พระน้อย จ้า
สิมาให้
โชคงวดแรก และพระใหญ่กะสิมาอีก
เพิ่นบอก
สิมาตลอดล่ะ
ป่ะ
มาให้
ป่ะไป ดูข้างบนครับคุณผู้ชมป่ะก็
ลงล่างอีกแล้วจ้ะไปทางลงล่างอีกแล้ว
โอ้ลงล่างแล้วป่ะโอเคจ้ะลงล่างแล้วไปดูกัน
เอาลงล่างอีกแล้ว
จ้ะมาแล้วจ้ะ
จ้ะ สิเห็น อ้อมทางเอาทางคุณเนี่ยล่ะเพิ่นมีลูกพญานาคมี คุณทางคุณ สอบมาสอบไว้
โชคลาภสามตัวเด้อปู่เอ้ย ชัดๆโลด
ชัดๆเลย
จะได้มาสร้างวัดสร้างว่าให้ ชัดๆเลย สามตัวในโชคนี่ละโชคเสียงโชคนี่ละ
ชัดเจนเด้อแม่ยาสายพี่เด้อให้ชัดเจนเด้อมื้อนี้
ชัดๆเด้ อ
มือ คณะพี่นาง12มาเยี่ยมเยียนอีกแล้วมาแล้วตามสัญญา ว่าสิมากับมา พี่ใหญ่แม่ย่าบุญเหลือกับมาเด้อ
ไม่ต้องพูด
มาแล้ว
รู้มาแล้ว
แล้วก็สิมาตลอดละบัดนี้สิมาตลอดฮู้แล้วตะกี้ว่าท่านฮู้
แล้ว กำลังหู
ตะกี้บ่ฮู้
ว่านี่ละ
วันนี้ฮู้แล้ว นาง12ก็สิมาตลอดล่ะแม่สายพิน
มา คือเก่านั่นล่ะ
มาคือเก่า ตะกี้บ่ฮู้กำลังฮู้
ลังหู บอกมาโลดสิบอกอันใด
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวหยังแน่
เอา ชัดๆมาบอกมา สิสร้างสิแปลงให้
อยากได้หยังบอกมาเลย3
สามตัวชัดๆเบิ่ง
ตัวตรงๆ
เรื่องมนุษย์มีแต่หวัง
มากินเรามันไปใส่มาในมากินเรา
ขี่เราขี่เรา
มากินเรา กินเราอยู่เนี่ย
ขี่เราเฝ้าลูก
มาอยู่ด้วยกัน
จ้าจ้าจ้า
จ้า
เห็นไหมใส่ชุดแดงแดง
ถึงว่าละแล้ว จ้าจ้าเดี๋ยวสิซื้อมาถวายเด้
ใส่ชุดแดงก็บอกโชคบอกลาภเด้อแม่เด้อ
อ
เอาชัดๆโลด
บอกโชคบอกลาภ
เดี๋ยวสิซื้อมา
สามตัว
นะ
ถวายเอามาถวาย
เจ๋งๆเลย
คุณผู้ชมครับ
จะได้ชุดแดง
จอมปลวกพญานาคนะครับคุณผู้ชมเนี่ยจอมปลวกพญานาคเลยนะครับเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
เป็นจอมปลวกพญานาคเลยตัวนี้
โอ้ โอ้จ้าจ้า
โอ้
จ้า
จ้าจ้า
สาธุสาธุเด้
จ้าจ้าจ้า
อลูกหลานเลยไม่เคยได้มา
จะให้เอง จ้า
ปูจอมปลวกพญานาคท่านผู้ชมดูสิ
จ้าจ้า
ให้สั่งทหารมาจุด
เหมือนมากเลย
จ้า
โอ้
จุดแล้วทหารจุดให้แล้ว
ทหารมาจุดแล้วจุดแล้ว
ทหารจุดแล้วทหารจุดแล้วจ้าจ้าจุดแล้ว
จ้าจุดแล้ว
พากันมาแต่ไหน
โอ้
สื่อสตึก อยู่ตะเคียน
แต่คนนี้เห็นตลอด
โอ้คนนี้เห็นตลอดนั่นแหละ
มาตลอดผ่าน
เออ เออ
มาถามเลยเนี่ย
โอ้ยจอมปลวกพญานาคฝั่ง
จ้า
ก็อะไรที่ผ่านหน้าไปว่า
นู้นก็มี
จ้า
ตาฟัง
จ้า
นี่
เออ
เห็นรถอะไรใหญ่
คือเป็นตะเคียนหิน
จ้า
ทำให้เห็นตลอดแต่แกก็ไม่เคยรับได้
นะครับคุณผู้ชมเป็นตะเคียนหินนะครับเป็นหินนะครับเนี่ย โอ้ยสาธุสาธุ
มันเห็นตลอด
แต่พี่ใหญ่รับ
ถามดู
พี่ใหญ่รับปากแล้วนั่นก็เป็นน้องนาง12เหมือนกันทุกนางจ้ะแต่
เอาอีก
พี่เป็นพี่ใหญ่พี่รับปากแล้วล่ะจะมาดูแลตลอดนะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูการเข้าส่งกันนะครับคุณผู้ชมครับ
จะมาหาตลอด
พระอาจารย์ท่านอยาก
ทุกวันพระ
โอ้สาธุปู่
ให้มีโชคท่านอยากทำตรงนี้
จ้าจ้า จ้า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 
โอ้แมนแมนแมน เราสิเฮ็ดนีนี่
พระอาจารย์อยาก
โอ้เอา
เราสิเฮ็ดนีแมนอยู่เราเว้าอยู่
เออก็เหยียบงูเออเออ
เราสิตั้งเสาเราสิ
เอาได้
ได้ได้
ให้หาเจ้าภาพมาตั้งเสาอยู่นี่
ท่านอยากทำตรงนี้
จ้าจ้าจ้าโปรดมาเลย
เออสงสาร
พูดแล้ว
พ่อปู่โปรดมาเลยพ่อปู่
ว่าจะ หาเจ้าภาพมาท
พ่อปู่โปรดเลยโปรดเลย
พ่อปู่อุดมโปรดมาเลย 3 ตัวแดงๆเลยพ่อ
ำถามเลยสามตัว
ให้คนนี้แหละ
ปู่ จ้า
แดงๆ
จะให้ดังโด่งเลยพ่อปู่โปรดมาเลยพ่อปู่
เออ โปรดมาเลย
จ้างกองยาวมาเล่นเลย
ให้ทหารเขาทำให้เห็นนะ
จ้าจ้าทหารทำแล้วทหารทำแล้ว
ก็อยากให้รู้แต่ไม่รู้
อืม
มนุษย์กับเทพเนาะ
จ้ามนุษย์กับเทพใช่
ไม่ รู้ตัวเลขเป็นยังไง
จ้าจ้าเดี๋ยวจะดูเอา
แล้วแต่ทหารเขาจะทำ
โชคดีแล้ว
ไม่รู้ทหารเขาจะให้แบบไหนก็
จ้า
ดูเอา
จ้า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 
นี้ก็ดีนะ ใครมาดูแลเอาเนี่ย จะได้โชคลาภนี่
วันพระนั่นแหละ
จะมาทุกวันพระเลย
ตลอดเลยนี่
จ้าจ้า
ของดีทั้งนั้นนะ
จ้าจ้า
ของดีหมดเลยนี่
มันไม่พระก็จะให้แม่เหมือนกัน
เอาหมู่บ้านเรา
จ้า
รักษาเอา
จ้าจ้าจ้า
นักข่าว วันนั้นได้ยินปู่ศรีสุโธพูดทำไมไม่ออกข่าวให้เขาล่ะ
อืม
วันที่ปู่เขาบอกไปอ่ะ
มักที่ดา
ธิดาสามหน่วย
วันนั้นท่านบอกว่ามีคนมาทำแล้วก็เลยไปเข้าฝันกับแม่ล่าง
อืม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 
ท่าน
มีคนไป
ไม่มีคนไปทำไม่ดี
เขาทำอะไรล่ะทำไม่ดี
เขาก็บอกแค่นั้นแหละว่าให้ทำไม่ดี
เขาทำไม่ดี อืม
วันนี้เอาไม้เนาะ
ทำฝัน
เขาทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ย้อนกลับไปหาเขาด้วย
นั่นแหละ
คนที่ทำนั่นน่ะ
บอกให้ไปฝันกับเข้าล่างเลยแม่
นั่นแหละ
ล่าง
จ้าจ้า
ก็ปล่อยเขาไปใครทำก็ปล่อยเขาไป
เออ ก็ปล่อยเขาไปอยู่
เป็นหยังดอก
เป็นหยังดอกเป็นหยังดอกเป็นแม่เอ้ยปูเอ้ยนะปูใหม่แล้ว
ปูอะไร
ปู
ปูหลวงปู่อุดม
ปูดมใช่ไหม
แม่หลวงปู่อุดม
หลวงปู่ดมเนี่ย
เอาไฟนั่น
อ๋อ เออสารของดีหลายนะปู่
ตรงตรงๆเด้อ
ปู่มีปู่พญานาคเลย
ออกเป็นพญานาคสิงโตอย่างสวยเลย
ออกเป็นพญานาคด้วยอุ้ยนี่
เราเอาอยู่บ่สิ
ให้ออก3 ตัวเก่งๆเลยนะปู่
ปู่จะบอกนะพ่อปู่มันจะให้เอาอะไรล่ะ
ย่าเอาเห็นหู
พ่อปู่ขอ
หาว่าให้ได้เดี๋ยวปูกระเบื้องสวยๆให้
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานที่ตรงนี้นะจอมปลวกพญาจอมปลวกที่เป็นคล้ายพญานาคคล้ายสิงโตเกาะ
เอากระเบื้องนะ
เกาะ
เอากระเบื้องมาปู
เกาะติด ซึ่งแปลกมากและก็สวยจริงๆนะ
ปูกระเบื้องใส่ก็ได้หรอกปูให้มันสวยๆกระเบื้อง
พ่อปู่อยากให้ทำตรงนี้
เราไม่ชัดนะครับอาจจะเป็น94 6 946หรือ940นะครับ
เดี๋ยววันนี้ไปหามาให้ปู
ดูเดียว
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมด
แล้วเปลี่ยนให้หมดเลยจ้า
มันจะขาย6
จ้า
เป็นเลข6
แล้วแกะออกให้ค่ะ
ขายเป็นเลข6 นะครับเด้อนี่
เป็นปูอะไรครับปูเนี่ย
94ว่า6กับ0นะเนาะ
ปู่ชื่ออะไรคะ
ให้เก้าสี่
ปูอยูนี่ชื่ออะไรครับ
แม่นางนั้นรู้เลย
หกเครื่องศูนย์เครื่อง
รู้เลย
แต่ว่าแปดนี่ว่าแม่นแท้ละ
อุด
อันนี้เป็นศูนย์เป็น
ปูอุดม
ขาดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย
หลวงปู่อุดม
หลวงปู่อุดม
ครึ่งหนึ่งเลข6เลข0ก็ได้
โอ้
ไม่ค่อยชัดเจนนะครับตัวที่สาม
หลวงปู่อุดม
ชาติแห้งคือเก่าที่ ยกขาดกับเป็นศูนย์
เจ้าแม่ตะเคียนกับเจ้าแม่สายพิน
เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่สายพินบ่
แม่
โอ้ เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่สายพินปูอุดม
ที่เราท้องดี
เป็นตะเคียนหินนะครับคุณผู้ชมเป็นตะเคียนหินนะครับตัวนี้ เป็นตะเคียนหิน แล้วก็มีพญานาคจอมปลวกสวยงามมากเลยฮะ แล้วก็เป็นชิ้นเป็นหลายชิ้นนะคุณผู้ชมไม่ใช่อยู่ชิ้นเดียวนะที่เห็นนั่นก็หลายชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับ
ไปว่าไก่เขาว่าจ้าว่าจะได้โชค
ถามนั่งคนเนี่ยว่า เพิ่นเคยเบิ่งเลข
ต้องมึงเลยเป็น
ศูนย์ดิ เดี๋ยวขอกล้องชัดๆหน่อยเนาะ
เห็นเป็นเลขหามา
นะ
หาก็หก
หาข้างล่างเลขหา654
654ดิ
แม่
ไม่ใช่9ดิ
ไปห้าเลขห้า
แม่ตะเคียน
เฮ้
สายพิน
แม่ตะเคียนสาย
สายพินอยู่
9 4 5 9 4
ซื้อวัดหยังก่อน
9 4 9 4 5 9 4 5นะครับคุณผู้ชม
วัด
945เด้อนะครับ
วัดคนอยู่ทางหนาซื้อวัดอีหยัง
945เด้อนะครับ ที่ศาลปู่ดมนะครับ แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่อะไรสายพินบ่
สายพิน
เจ้าแม่สายพินนะครับ เลขชัดๆแล้วก็ปู่ดมนะครับเข้ามา
ตะเคียนสายพิน
945เนาะน่าจะ5เนาะ
สงสัย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
945นะครับคุณผู้ชมนะครับ
แม่น
สวยมาก5
ห้านะ
945สวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยสวย945
945สวยมากเลย945
945
สวย
945
945
945
945สวยมากเลยครับ
ข้างบนข้างจังก็คือจังศูนย์
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยขอเฮงรวยๆนะครับสาธุสาธุนะครับ ก็เลขกันได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลข
45
นะก่อนปีใหม่นะครับวันที่ 30 ธันวาคม
เลขหา
2563 นะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นตัวเลขจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ เป็นสถานที่ที่ตรงนี้เป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะมีความ แปลกและก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเพราะมีพญาจอมปลวกคล้ายพญานาค แล้วก็จะมี หินเจ้าแม่ตะเคียนหินนะครับที่อยู่นะครับ ก็คือเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับปกปักรักษา
เราชัดเจนเนาะ
วัดนะครับคุณผู้ชมครับนะครับก็ขอให้เฮงรวยๆสาธุสาธุเด้อคุณผู้ชมนะครับ
สามอย่าง
แล้วก็หลังปีใหม่เด้อคุณผู้ชมนะครับหลังปีใหม่เดี๋ยวแอดจะไปเดินตั้ง แผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ตามกระท่อมหลวงปู่นะครับตอนนี้รอเสาก่อนนะครับ เอาเสาก่อนเอาเสาได้ครบทุกหลอดแล้วก็จะเดิน ติดตั้งนะครับ แล้วก็ถวายตามกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับนะฝากเป็นแฟนช่องด้วยนะครับสาธุสาธุด้วยกันนะครับสาธุสวัสดีครับผม